สวัสดีครับ วันนี้ชมพระพุทธ พระปางเปิดโลกเนื้อเหล็กเปียก รุ่นมรดกศรีโคตรบูรณ์ พระยังอยู่ในสภาพถุงซีลเดิมนะครับ หมายเลข 531 สภาพสวยเดิมครับ พร้อมกล่อง องค์นี้มีคนปิดเช่าบูชาแล้ว เรามานำมาลงให้ชมก่อนจัดส่งนะครับ เนื้อเหล็กเปียกล้วนๆนะครับ ด้านหลังเป็นรูปพญาสัตตนคราช